สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ตงลำลายใบด่างนะคะ ตงดำลำลายใบด่าง ใบด่างสวยค่ะ ต้นพันธุ์ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ พร้อมปลูก รากทะลุถุงเลยค่ะ ลายของใบด่างชัดเจนนะคะ ลำต้นก็ลายนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหมุนให้ดู ตัดกับสีม่วงค่ะ สีเขียวตัดกับสีม่วง สวยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้ก็ทยอยตอนกิ่งเขาเรื่อยๆค่ะ สอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ